ค่าเสียหายอะทุกคน โอ้ตาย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  เดี๋ยวนี้เขามี
ใจร้อนใจร้อนแล้วใจร้อนไม่ไหวแล้ว
<laughs> เดี๋ยวนี้เขามีให้แกะบั้มตรงนี้ด้วยนะเนี่ย
ตรงเดียวกัน
เราจะมาแกะบั้มนอกสถานที่กัน เราจะไม่คาดหวังกับสิ่งที่เราจะได้
เฮ้ยมึงจะกลับเป็น ACE แล้วเหรอ
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้ยกูจะอดดูน้องผู้ซองโพสเลิกเล่นแล้วเหรอ
แกะเลยนะ
ฮะ
แกะไงอะ
เอาเลย มา
ต้องได้เจโน่
มีเล็บ
ต้องได้เจโน่อะ
เดี๋ยวกูก็จะหายเหมือนกัน
เราจะไม่บอกถึงค่าเสียหาย แต่ก็คือโดนไป3บั้ม
มหาศาลมาก
ไม่ต้องพูด แม่เธออาจจะดูคลิปนี้ ฉันจะส่งคลิปไปให้แม่เธอดูเฮ้ยเราเพิ่งเคยแกะอันนี้อ่ะ เอาจริงๆป่ะคลิกโหมดอ่ะ ยังไม่ได้แกะเลย
เราซื้อยังเนี่ย
ซื้อมาแล้วแต่ยังไม่ได้แกะ ดิจิแพ็คคือซื้อมาอันแรกแล้วก็แกะไปเลย มาดูกันเถอะ
สวยมาก
โอ้หน้าแรกก็กินขาดแล้วปะ
ปกธรรมชาติด้วยนะ
เฮ้ย เรามาดูการ์ดกันเลยดีกว่าบัม detail โอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกลับไปลิ้มรสที่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเหมือนจะเห็นการ์ดอะไรวะเหลินจิ้นหรือเฉินเลอร์เขาเห็นเป็นภาษาจีน
ใจเย็นใจเย็น อ่ะ อ่ะเดี๋ยวช่วยดูเดี๋ยวช่วยดูไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มาเดี๋ยวดูแค่เดี๋ยวก็รู้ว่าใคร
ไม่
อุ้ยได้เหมือนกันเลย
ได้คือวันนี้พาน้องกลมโดลีมาไง เหมือนเรียกแคชานอะเนี่ย ทุกคน
โอ้ยถ้าอย่างนี้ เจมินน่าจะมา
ไม่มีทางอะไม่มีทาง
อ้าว
เนี่ยแกดู
แล้วถ้ามาทำไง
การ์ดมันมือสั่น
ทำท่า
นี่ไง เฮ้ย
ใคร
เฉินเลอจริงด้วย
ไอ้ยะ
เฉินเลอจริงด้วยโอ้ยเสื้อเหลืองน่ารักมาก อันนี้คืออะไร
อุ้ยอันนี้โปสการ์ดสวย
แล้วก็มี แล้วก็อันนี้
เออ
อันนี้มีอันนี้เดียวใช่ไหมมีอันเดียวใช่ไหมการ์ด
ใช่การ์ดมีอันเดียวแต่ที่จริงจะมีสองใบ
อ๋อ โถยเดี๋ยวก่อน มาต่อเลยนกเมนอ่ะแต่ได้น้องรักเมนคนแกะไม่ออกทีเว้ย มันเป็นอะไรอ่ะ
มาแกะแกะแกะให้มา
หมดปัญญาแล้ว แต่ว่า
ก็เล็บคุม
กูไปโดนอะไรขาดวะเนี่ย มึง กูไปโดนอะไรขาดวะเนี่ยโดนอะไรขาดวะวะ เนี่ยมันเข้าไปแบบนี้เลยอ่ะมันก็เลยเอาเถอะ
หลุดร้านงานค่อย
แย่ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ไม่ดี
พี่โรเจมีเขียนตัวภาษาอังกฤษสวยอยู่นะ
โอ้โหมันแบบ ผมตุย โอ้ โอ้ตายแล้ว มาอีกแล้ว
อ้าว ใครใครใคร ไอ้
นักคือ หล่อนะ ได้ทุกคนได้ทุกคนยกเว้นเมน
ไหนดูหน่อย เออเหรอ มาอยากรู้แล้วใช่ไหม
อะไรวะ ได้ทุกคนยกเว้นเมนเดี๋ยวโป๊สเนี่ยไม่รู้เลย มันจะเป็นยังไง
ช่วยดู อุ้ย
เฮ้ย พี่น้อง มี another one ทุกคน
โอเคอร่อยเลย เมนใครนะบางทานจอกุ๊กใช่ไหม
แน่นอน เหนือเมนคือ ยุนกิค่ะยุนกิ มันเป็นรอยไปเลยนะคะโดนรอยเล็บ ตราภาพไม่เป็นไรหรอก มาทุกคนมันยังไงอะอันเนี้ย คือแบบ
มาช่วยกันนะคะ แกะพลาสติกรอไหม
คือมันยังไงอะคือมันเอามาลงมาอย่างงี้ปะ สรุปการ์ดคือแบบหล่นออกมาเลย
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยคือแบบมันเห็นแล้วเนี่ย
ไหนใครใครใครฟันจองกุ๊กมั้ง
เดี๋ยว แม่เดี๋ยวมือสั่น
กูชอบสโลแกนที่เขาพูดนะเวลาไปรายการต่างประเทศอะ
ยุนกิ ยุนกิยุนกิยุนกิ
ดูเนื้อข้างในสิ
โหนี่แค่นี้ก็หล่อแล้ว
เออรอจริง
แค่นี้ก็หล่อแล้ว
นี่กูแกะออกมาแล้วนะ
เอาเลย
เดี๋ยว
โหแค่นี้ก็หล่อแล้วจริง คือแบบ คุ้มละไม่ได้ดูเลยข้างในเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นแบบรวมเพลงแบบหลายๆอัลบั้มโอ้เปิดมาอันแรก ก็หล่อแล้ว คุณยุนกิ และเมนเราที่ไม่ยอมมาหานะทุกคน แต่ว่า
ส่วนทางนี้เป็นมันมาหา
เอาเลยแกะแกะ
โอเค โน่
ถ้าได้เจโน่จริงเดี๋ยวฉันไปซื้ออีกอันหนึ่งมาแลกกับเธอเลย
โอ้ยอมขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อันนี้ก็ได้ตามปกใครปกมันอยู่นะ
เจมิน
แจมิน
อ้าวเธอซื้อปกเจมินไม่ใช่ซื้อปกมาร์ค
ซื้อปกแจมิน
อ๋อ artwork สวยมากอะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาซื้อนะทุกคนปุก
มันอยู่ข้างในนี่
มันยังไง <laughs> ผมไม่รู้
อ๋ออันนี้ซองการ์ดอันนี้
ต้องดึงออกมานะเหมือนที่แพ็คอันเก่า
เดี๋ยว ใช่อันนี้แพทดีอ๋อต้องดึงอันนี้ออกมา
ลุ้นแทนว่ะ ถ้าเขาได้เจโน่นะทุกคนเป็นพยานเราจะไปซื้อมาแลกกับมัน
นี่ โอ้ยนานนะ
เฮ้ยยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
อ่ะดูเนื้อ ดูเนื้อข้างในก่อนมาอยากดูการ์ดก่อนหรือดูเนื้อข้างในก่อน
การ์ดมาเลย
สองใบด้วยเนาะอุ้ย
ลุ้นอะไรวะลุ้นแบบลุ้นอะ เฮ้ยกู
ไปไหม ลืมอ่ะจับ
ถ้าเขาได้เจโน่นะทุกคนเป็นพยานเราจะไปซื้อมาแลกกับมัน ทุกคนคือไม่ได้มาเอาคอนเทนต์ทุกคนก็เห็นว่ามันเป็นการสุ่มแล้วดู กูต้องไปซื้อจริงๆ
บอกแล้วแกะได้เมนมันตลอด
มึงอยากได้ใคร
ฮะ
มึงอยากได้ใครมึงอยากใครก็ได้ที่แลกกับเจโน่ได้
เจโน่ แจจีซองของแจมิน การ์ดอันนี้นะเสียฟรีนะจ๊ะ
ดูหน้าผมค่ะคนที่ได้ใครนะพี่ม้ากับเฉินเลอแล้วมึงจะแลกกับกู กูต้องไปซื้อมาจริงๆทุกคนคือ กูไม่ได้เอาคอนเทนต์นะเก็ตไหมแล้วแบบ มึงดูมันดิ
รู้สึกมีความสุข
ไปเสียตังค์เท่าไหร่นะ
400
400ทุกคนกูหยิบแบบไม่เลือกเลย
เจโน่จีซองจีซองแจมินแจมินแจมินโอเคอวยพรให้แล้ว
คนเรากลับมาแล้ว
บอกให้แล้ว
คือไม่รู้อ่ะไม่รู้จะเตือนว่าอย่าหาทำแบบนี้หรือว่าจะแบบ ยังไง
โอเคอวยพรให้แล้ว
บอกกูต้องไปบอกคนขายว่าอ๋อพอดีเมื่อกี้คอนเทนต์นิดหน่อยค่ะจริงๆไม่ใช่คอนเทนต์ไม่ได้หาทำ
โอ้โหปกข้างหลังโคตรจ้าบ
เจโน่เก่งอ่ะ วันนี้เสียตังค์ไปเยอะมาก คือแบบ อยากได้กระเป๋าอันเนี้ย MLT ของ aespa ที่เป็นพรีเซนเตอร์คือแบบไม่กล้าซื้อแต่กูซื้อบั้มแบบซื้อแรกมากค่ะทุกคนคือแบบงงใจป่ะทำไมฉันไม่ซื้อกระเป๋าฉันซื้อบั้มทำอะไร
อ๋อ
มือสั่นมากเลยอะเอาดิ เจโน่ artwork สวยมากชื่นชม artwork ก่อนเนาะเสียตังค์เยอะแล้วเนี่ย ไหนเพื่อนมาเข้ากล้องกับเราสิ
เปิด เปิดโพสเชยชมก่อนเชยชมเจโน่ก่อน
ใจสั่นแบบ1,800,000มากๆเลยอะ มือเปรี้ยไม่ไหวแล้วกูเนี่ยมือเปรี้ยไม่ไหว
นี่ด้านนี้ด้านนี้เอาใจ
อ๋อด้านนี้ด้านนี้เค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 ได้ได้ได้ เอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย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 นิ้วใครอ่ะนิ้วใคร
ไม่ เบอร์หนึ่งสองสาม พี่มาร์ครักกูมากเดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้การ์ดไอ้นี่การ์ดเนี่ย ไอ้ยะ โอเคขอแสดงความยินดี อ่า
ขิมยานทิพย์ว่ะทุกคน ขิมยานทิพย์
ล่อไปสามคนเลยไงเจโน่เจมินจีซอง
ขิมยานทิพย์ว่ะ
คุณ
ทุกคนขิมยานทิพย์ จีซองของแท้นี่
อาค่ะแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณได้แลกการ์ดแล้ว
<laughs> คือแบบมันปิดอะมันปิดอยู่แบบนี้เว้ยทุกคนแล้วแบบเมื่อแบบเอามาพิมพ์มาเฮ้ยแบบ
คือ คือเราจะบอกว่าไอ้นี่มันไอ้การ์ดไอ้นี่แผ่นเสียง
ใช่ไหม
เออ
ใดๆคือวันนี้พี่มาร์ครักเรามากทุกคนดูดิ นี่ นี่ไงต้องมันเฮ้ยต้องมันด้านนี้คือมือสั่นไม่ไหวแล้ว พี่น้องโนซองค่ะทุกคนเจเจ มือสั่นไม่ไหวแล้วทุกคนจะบอกเลยว่าอย่าหาบนแบบนี้บนกับเพื่อนเพื่อนที่มือดีหยิบเมนกูได้ตลอด กล้องค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะจีซองให้แม่ใหม่นะคะเพื่อนที่หยิบเจโน่ได้ค่ะเหมือนเจโน่ค่ะ เจโน่นะคะทุกคน แชร์ภาพคู่กันนะ พี่มาร์ครักเรามากทุกคนจบการซื้อพัมแต่เพียงเท่านี้ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้ไม่ไหว
สำหรับวันนี้สวัสดี
เงินหมดไม่ไหว
Everywhere I go, bring the beatbox.